อยากไปหาปลา นี่แหละคือตอนเย็นๆอ่ะ
สวัสดีครับ ตอนนี้ผม MrHotsia อยู่ที่กลางแม่น้ำโขงนะครับ บริเวณ
ใช้เครื่องมือหากินอย่างนี้ครับ
นี่ครับ ดูเปิดไฟ เปิดไฟหน่อย ก็อยู่ที่สะพานข้ามแม่น้ำโขงแห่งที่สี่นะครับ ที่ข้ามจาก Chiang Khong จะไปที่ แขวงบ่อแก้วนะครับ ประเทศลาว และนี่ก็คือบรรยากาศ ของการหาปลาช่วงกลางคืนนะครับ นี่ครับ บรรยากาศท้องฟ้าสีฟ้า วิธีการวันนี้ก็คือเราลงตาข่ายหรือที่เรียกว่ามองนะครับลงไปแล้วก็ ให้มันไหลล่อนไปตามแม่น้ำโขง แล้วก็จะได้ปลาขึ้นมานะครับ บรรยากาศยามเย็นแบบนี้นะครับ สุดยอด
ต้องหาคนเพื่อนมายก
เอาเข้าไป โอ้บอลติดกันบอลบอล ว้าว
หาปลาแบบดั้งเดิมนะฮะ ที่ว่าหาปลาตอนกลางคืนอ่ะ
อ๋อติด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  โอ้โห มือชีพจริงครับผมเกือบไม่ทัน คือปล่อยปล่อยตาข่ายลงไปครับ ก็ต้องระวังนะครับว่าตาข่ายเนี่ย มันจะลงไปพันกับ เอ่อเขาเรียกว่าเป็นใบพัดนะครับ ต้องดับเครื่องต้องระวัง ต้องต้องมืออาชีพ
เพราะว่า ใบใบพัดจะไอจะตัดไอตะข่าย
ผมได้กลิ่นกลิ่นของกลิ่นคาวปลานะครับ เป็น ดูกลิ่นก็รู้ว่าเป็นปลายอนประมาณสี่สิบตัวหนึ่งกิโลครับ
ต่อต่อรอบนะฮะ รอบละประมาณสักรอบละสองร้อย
<laughs> นี่ครับพอดีผมรู้มาแล้วเป็นเป็นปลายอนที่เราจะได้กันนี่ครับ
คือ
ปลายอนนี่ครับ
อย่างน้อยสุดก็คือครั้งละสองร้อยอ่ะที่ว่าเราเนี่ย
นี่ครับ
ปล่อยไป
ลงมาปลา
โอ้
ก็ท้องฟ้าสีฟ้าครับตามสูตรเลยครับ
บ่ได้เลย
ก่อนพระอาทิตย์ตก
บ่ฮู้บ่ฮู้นะแต่ว่า
พระอาทิตย์ตกแล้วประมาณแป๊บหนึ่งครับ
คือของเขาก็คือตั้งแต่
ตอนนี้ผม MrHotsia นะครับ มีหน้าที่บังคับ
ไม่มีเอามา
ก่อน
ตาข่ายเองครับก็ค่อยไปปล่อยลงไปนะไม่ค่อยเห็นใช่ไหม
นั่งบ้านเมียมาที่บนปักทางเข้าลงบ่มดิ
นี่ต้องทำมุมกล้องแบบนี้ถึงเห็น
ตั้งแต่ปักทางลงบ่มลงมาที่ของเขา
แล้วก็ปล่อยตาข่ายไปเรื่อยๆ แล้วก็ล่องไปตามน้ำเรื่อยๆนะครับ
แดนบ้านป้าแผงจกขนาดอยู่ทางเทิง
เมื่อกี้มีดิ้นแล้วครับ ผมว่าน่าจะได้หลายตัวอยู่
เพราะฉะนั้นข้ามเรื่องบ่ได้ ที่เขาว่านะ
แล้วก็ มาฮูเนอร์นะ
อ๋อ มันติดครับ ไม่รู้ทำยังไงครับ ปล่อยก่อน
นี่ตะข่ายก็ไม่ใหญ่มากนี่ต้องใช้
วิธีได้เวลาที่ดึงขึ้นมาครับ
ใช้เวลาประมาณกี่นาทีพี่ เกือบสิบนาทีนะ
ประมาณสิบห้านาที สิบนาทีอะ
สิบนาทีครับ
เฮ้ย นี่มาแล้วหนึ่งตัว ปลายอนใช่ไหม
ปลาหวานนี่ปลาหวาน
ปลาหวานคืออะไรอ่ะ
คือเป็นปลาเนื้ออ่อนพี่เพราะว่า
อ๋อ
ปลาอย่างนี้เขาเรียกปลาเนื้ออ่อนนะ
นี่ตัวนึงตัว
เนี่ยเนี่ยปลาเนื้ออ่อนพี่
อ่าดึงไปก่อนดึงไปก่อน
อ๋อดึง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 อย่าเพิ่งคุย
มันติด
เป็นปลาเนื้ออ่อน
ปกติปลาที่มันจะได้มันเป็นปลาอะไรกลางคืนนะ
ปลาปลาเนื้ออ่อนพี่
หวานอยอนเนี่ย
ปลาหวานปลาหวานคือปลาที่แบบไม่มีก้าง
ปลายอนนี่คือไม่ใช่ปลาหวาน
ปลายอนคือมันจะเป็นแบบหนังคมๆหน่อยเหมือนปลาสวาย
อืม
แต่ว่าถ้าเป็น ทางเนาะ ไอ้นี่นี่ตัวนี้
ไหน
นี่นี่ปลายอน
ตอนที่ปลายอน
อันนี้นี่ปลาแตบ ปลาแตบคือปลาเป็นแบนใช่ไหม
อ๋อปลาแตบ
ครับเนี่ยเนี่ย
ได้ไม่เยอะเท่าไหร่
คือมันอาจจะมาเป็นฝูงในพวกนี้พี่
นี่ครับ และที่เห็นวิวข้างหลังคือสะพานข้ามแม่น้ำโขงแห่งที่สี่นะครับ
เนี่ยฮะมาโยตัวนะครับปลายอน
อ่านี่อีกตัวหนึ่งครับปลายอน น่าจะใกล้นะนี่ไงข้างหน้านี่เห็นแล้วสะท้อนน้ำขึ้นมาแวบๆเลยตรงนี้
ใช่ไหมเป็นปุ่มมั้ง
ถ้าเจอฝูงนี่โดนเป็นร้อยตัวเลย
วะ
ปลาดาบนะ
ปลาดาบไหมนี่ปลาอะไรพี่
ปลาดาบ
โอ้ยปลาดาบคล้ายๆปลาดาบทะเลเลย
ใช่ใช่
แต่มันไม่มีเขี้ยว โอ้ยผมได้ปลาดาบครับสุดยอด
ตัวใหญ่มากเลย
ตัวใหญ่นะจะได้ ปลาดาบมันใหญ่เต็มที่เท่าไหร่อ่ะ
ประมาณ เกือบครึ่งกิโลอ่ะ
โอ้นี่ก็ถือว่าใหญ่พอสมควรนะ
ครับ
ปลายอน
ครับ อันนี้ที่ที่เป็นปลายอนหมายความว่าเอ่อเวลาเราจะเอ่อจะเอาเขาออกจากตะข่ายเนี่ยต้องระมัดระวังนิดนึงคือหมายความว่าไอ้ครีบเนี่ยมันจะมีพิษตรงที่ว่าเอ่อยางตัวเนี้ยมันจะเป็นมันจะเป็นพิษในตัวเลย คือหมายว่าเวลามันปักมือเราเนี่ย มันมันปวดมาก
อืม
ครับ
แล้วนี่ปลาอะไรตัวนี้
อันนี้อันนี้ก็ปลายอนแต่อันนี้นี่จะเป็นปลาปลาดาบ
ปลายอน นี่แกล้งตายเหรอ
ใช่นี่แกล้งตาย
ดูไงว่าแกล้งตายหรือมันไม่หลับตา
มันไม่ตายนะเห็นไหม เห็นไหม อันนี้มันยังไม่ตายนะพี่แต่ถ้าเรา
อ๋อ
คือตอนนี้มันยังไม่หายใจเพราะมันหายใจในครีบแต่ถ้าเราปล่อยไปป๊อปเนี่ยโอเค
อ๋อมัน หายใจอ๋อมันแกล้งตาย
มันหายใจ อันนี้เนี่ยเห็นไหมมันยังขยับอยู่นะเดี๋ยวพี่รอสักแป๊บนึงเห็นไหม อ่า
แต่ปลาหวาน
ปลาหวานเขาเรียกว่าปลาหวานจริงๆ อ่าก็ใกล้เคียงกับปลาเนื้ออ่อน
ปลาหวานจีนเหรอ
เออเป็นปลาหวานธรรมชาติเลยนะพี่
ปากอิง
อ่าของของปลาเองก็คือเป็นปลาหวานตัวนี้เลย เนี่ยเห็นไหม มันก็เป็นปลาเนื้ออ่อนนั่นแหละพี่แต่ว่าอ่า
เออ นี่เรียกปลาหวาน
ครับสังเกตดูเนื้อมันจะมันนะ คือเวลาทอดอ่ะมันมีมีกั้ง อันนี้ใกล้เคียงกันไหมแต่คนละอย่างนะเห็นไหมฮะดูตรงเนื้อตรงนี้หลังมันจะมันนี่อันนี้อาจจะสะท้อนแสงนิดนึง เห็นไหม
อืม
คือเวลาทอดกรอบป๊อปเนี่ยตัวนี้ จะสู้ตัวนี้ไม่ได้
นี่ครับบรรยากาศการหาปลานะครับ ที่ บ้านปากอิงนี่พระจันทร์กำลังขึ้นแล้วครับ
เออเนี่ยเนี่ยพระจันทร์เดี๋ยวประมาณสักสองทุ่ม
ปลายอนครับปลายอนตัวใหญ่มาแล้วครับเริ่มได้ครับ ตอนนี้เนี่ยผม MrHotsia เนี่ยลงอยู่กลางแม่น้ำเลยครับแล้วก็พระจันทร์กำลังขึ้นจากฝั่งลาวมาแล้วก็หาปลาไปด้วยบรรยากาศอย่างนี้สุดยอดครับ ผมนี่รู้สึกว่าชอบแม่น้ำโขงเป็นพิเศษเลยครับ หาปลานี่บ่อยครั้งมาก
ถ้าใครเป็นใหม่ก็ไม่
ตอนนี้ผมได้ประมาณ หกหกตัวห้าตัวนะครับ มีไหมมีดิ้นไหม ดูไปพร้อมๆกันแล้วเผื่อจะได้ ไม่ดิ้นครับ ตรงนี้มันกลางน้ำไปนิดนึง มันจะมีสันดอนอยู่ คือถ้าเกิด
ดึงดึงไปกันนอกไป
น้ำลึกเกินไปเนี่ย มันจะไม่ได้ นี่มันน้ำไม่ลึกมาก
ตรงมันเชี่ยว ปลาไม่
ได้ไหม ไอ้อ๋อตรงนี้มันเลยได้
ไม่
ได้ตัวหนึ่งเนี่ย ไม่ใช่
ใช่ใช่ใช่
ใช่นี่ ตัวเล็ก อันนี้ปลาอะไรครับเนี่ย
อ่า
ไอหวาน
ในปลาแตบ
ปลาแตบ ปลาแตบ
คือปลาชาวบ้านนะฮะที่เรียกกันนะ
ปลาแตบครับ
เอ้ยมันตัวโอ้ย
เฮ้ยโอ้โหปลาอะไร สองตัวนี่ปลาอะไร
อันนี้โอ้ยโอ้โห
ไอย้อนเหรอ โดนแล้ว โดนแล้ว โอ้โหโดนแล้วครับ
นี่ฮะ
เลือดออกครับ โอ้โหครับเดี๋ยว
สุดยอดครับปวด
ต้องการที่จะ
โอ้ยมาสองตัวครับทีเดียว
บรรยายให้ท่านผู้ชมฟังนี่ทีละสองตัวครับ ไม่ธรรมดานี่เขาฝูงเขาฝูงครับปรากฏได้โลนึง
นี่มาอีกสองตัวโอ้โห โอ้โห
นี่เขาขายโลละสองร้อยนะครับ หากินไม่ยาก ไม่ง่ายไม่ง่าย
ตอนนี้ผมทนมากเลยนะครับเพราะว่าเจ็บอาการเจ็บปวด
เนี่ยยอมเจ็บปวดนะครับ เพื่อ
เออ
ภาพดีๆ มาสู่
ใช่ฮะ
แฟนคลับของ hotsia dot com เที่ยวสะใจครับ
สุดยอดนะฮะ ก็เหลือไม่เยอะแล้วแต่ว่าเราก็
หมดแล้ว
แต่อาจจะได้ลุ้นอีกประมาณตัว
แยกมานะครับ
ครับ
กับบรรยากาศ
นี่พี่โอ้โหนี่นี่ปลาหวาน
พระจันทร์ ไหนประหวาน
นี่ปลาหวานนี้ครับหน้าปลา
หน้าตาเป็นอย่างนี้ลองดิ้นแต่มัน
เฮ้ย เออใช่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 
สองตัวแล้ว
สองตัวรอบนี้นะฮะ อ่าสามตัวเล็กอันนี้ อันนี้ครับปลาไอ้ปลาเคี้ยวไก่
ตัวนี้เป็นลูกปลา ปลาเขี้ยวใกล้ ช่วงที่รอปลาครับ ก็ดูพระจันทร์ขึ้นไปก่อนนะครับ
นี่พี่มาอีกตัวละ
นี่ปลาอะไรครับ
นี่โอ้โหทีเดียวสองตัว
เฮ้ยสองตัว สามตัว
เห็นไหม
โอ้โห สี่ <laughs> นี่ปลาอะไรปลาอะไรครับเนี่ย
สามตัวเอ่ออันนี้ก็จะเป็นเป็นปลายอนนะฮะปลายอน
สี่จริงๆด้วยนี่ไงสี่ ปลายอนหมดเลยฝูงปลายอน
ครับ ปลายอนนะ
โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยหลุดหลุด
เฮ้ยบอก ไม่ใช่เดี๋ยวพี่ฟังกันเลย
มันหลุดไป
มันก็ตกมันก็ตกเนี่ยตกเล่นได้แหละตกเล่นได้แหละ นี่นี่นี่
น่ะอยู่นี่สี่
เห็นไหม
ห้า
นี่นี่แล้วมีปลาในด้วยฮะ
นี่ปลาอะไรปลาอะไร
นี่ปลาในฮะ
ปลาในเหรอ โอ
ครับ
้ ยสุดยอดสุดยอด
ไม่ใช่ปลานอกฮะปลาใน
โอ้ เป็นสิบเลยตรงนี้ได้ยินเสียง
ใช่ไหมฮะ
นี่อะไรปลาอะไร
นี่ นี่ก็ปลายอนฮะ
ปลายอนครับ
ปลายอน ใช่ปลายอนนี่ก็ใช่นะฮะเนี่ยขึ้นไว้แล้วครับ
นี่ปลายอนห้าแถวหน้ามีดิ้นอีกเยอะครับ
ครับ อันนี้ฮะนี่ก็ใช่
นี่ครับนี่อะไรหก
โอ้นี่ฮะขึ้นมาอีกสองตัวอันนี้อันนี้ปลาหวานนะฮะอันนี้คือฝูงมันนะฮะเนี่ย
สองตัวครับ
เอ้ยไม่ใช่อันนี้นี่นี่ปลายอนอันนี้ปลายอนนี่ปลาหวาน
อืม
ทำให้สีเขา